โอเคครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เออวันนี้ก็อยู่ในช่อง NUZERO นะครับ เออวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Super Sus นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงลงคลิปน้อยจังทำไมแต่ <laughs> น้อยจังหรือลงอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งลงคลิปครั้งหนึ่งหรือไม่แน่ก็สองอาทิตย์ลงคลิปครั้งหนึ่งนะ ก็คือจะยอมรับตรงนี้นะ คือผมติด Roblox ถามว่าผมติดแบบอะไรเหรอ ก็เป็นพวกฟาร์มแบบ Blox Fruits อะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยลง ไหนใครใกล้ปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะ หรือใครปิดแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ตอนเนี้ยไว้แจ็คเขาเข้ามาแล้วใช่ไหมน่าจะเข้ามาตั้งแต่เดือนนู้นแล้วนะ แต่ผมเพิ่งกลับมาเล่นไงผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่ด้วยไว้แจ็คกลับมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ดิไว้แจ็คเข้าแล้วนะครับ ก็อยากจะเล่นนะ แต่ดูคุกกี้ผมไม่พอนะ ดาวก็ไม่พอเหมือนกัน โอเค กลับ <laughs> อะไรเนี่ยเพิ่งขึ้นเหรอกลับมาทั้งทีเรามาเล่นแรงกันหน่อยดีกว่า เอ้าทำไมแรงผมไม่อยู่แรงโก แรงลีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูร้านค้าก่อนมันมีตัวอะไรมั่ง เอ้ยไม่ใช่ดิ มันมีของอะไรเข้ามาใหม่มั่ง มาเรามา อุ้ยสุ่มเหรอ เฮ้ยเรามาเสี่ยงอันนี้กัน มาเนี่ยผมอยากได้ไอชุดอันนี้นะ มันมีถาวรไหมอะไม่มี ไม่รู้อะเสี่ยงเสี่ยง เอออัดคลิปทั้งทีเสี่ยงสักอันนึงก็ไม่เป็นไรหรอก สักชุดหนึ่ง มา ได้คาร์บอย คาร์บอยครับทรงนี้ ทรงอย่างคาร์บอย โอเค ได้คาร์บอยมานะ ไปเรามาเล่นกันเลยดีกว่าแรง ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนดังเข้ามาเล่นไหม เอ้าดูไม่ทัน โอ้โหกำลังจะดูเลยมีคนดังเข้ามาหรือเปล่า กำลังจะดูเลยว่ามีคนดังเข้ามาหรือเปล่า โอ้ดูไม่ทัน เอ๊ะขับ บี เอ็ม ขับอะไรผมไม่รู้จัก <laughs> หยอกหยอกนะครับ เฮ้ย ได้เป็นจอมตะกะ อยากเล่นก็ได้เป็นเลยมา
Imposter?
เอ็มกวักจู
Malodorous offense to my palate.
เวเว วายฮาวอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ นะ จอมตะกะที่คนชื่นชอบมาแล้ว พบกันได้ที่ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จอมตะกะยัง cooldown ไม่เสร็จนะ cooldown เสร็จเมื่อไหร่ กินให้ยับ ใส่ให้แหลกโอ้ยแปลกๆอ่าแปลกๆ ไปก่อนกลัวมีฆาตกรหนึ่งในนั้นนะครับ ไม่เอา รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ผมหากินก่อนนั้นน่ะ หาคนที่แม่งอยู่คนเดียวอ่ะ ฆาตกรก็ตัดอะไรก็ได้ปิดประตูหน่อยก็ได้นะ น่าจะดี ให้กาย ให้กายโยโยเพื่อนโยสีเหลืองโย โย what's up เพื่อนโย เขาไม่คุยกับผมเลยอ่ะโอ้
อะไร
<laughs> เขาตอบแล้วอะไร <laughs> แต่ผมไม่ได้ตอบเลยเลย
เอาน้ำเงินไปเห็นนะน้ำเงินทำอะไรในห้องกล้องอะเอาน้ำเงินไป
สุดยอดครับสุดยอดครับสีชมพูสุดยอด <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมสวนกับสีม่วงไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยแล้วสีม่วงตายได้ไงอ่ะหรือผมจำผิดสี งง เป็นยังไงเทียนไขตะไบ เออผมตอนแรกผมตอนไฟดับผมอยู่โรงอาหารแล้วแล้วก็เห็นมีสีน้ำเงินแล้วก็ สีอะไรไม่รู้อ่ะสีน้ำเงินเขาเดินเหมือนจะมาทำอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็เลยรีบวิ่งหนีออกไป แล้วผมก็มาที่ห้องเกาะทำ quest ทำ quest อะไรวะลืม เออแล้วผมไม่ได้ทำเควสหรอก
ไอ้ชมพูเป็นไรอ่ะชมพูอ่ะ ชมพูเป็นไรอะ
เจอศพตรงไหนแล้วไม่เจอศพเลยอ่ะ มีตะกะนะ ระวังตะกะกินเองโหวตเองนะ
อืมตะกะ ตะกะ <laughs> ผมไม่ได้ตะกะครับผม
เอ่ อ เขาไม่บอก
เอ้ยมึงก็เอามึงก็เอาไอ้นั้นไปดีผมเชื่อครับ
ไม่ได้ตะกะ
เชื่อ
ผมเชื่อผมเชื่อครับ
เอ้ยถ้าเกิดเจอศพอย่าเพิ่งโหวตนะรอผมก่อนนะ
ผมเชื่อหมี ผมเชื่อหมีผมเชื่อหมีอ๋อ
เอ้า
ไม่นะ
โหวตอะไรอ่ะโหวตอะไรอ่ะ
ตายเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนโหวตอะไรอ่ะผมผมไม่ได้ฟัง
เออเอาน้ำเงินไป
โอเคโอเคโอเค เขาโหวตข้ามกันนะ แบ็คแจ็คน่าจะตายแล้วมั้งน่าผมเดานะ แบ็คแจ็คน่าจะตายแล้ว ถ้าได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรไม่ต้องตกใจนะคือผมเคี้ยวไข่มุกอยู่ เดี๋ยวจะฟังเอนุมา <laughs> หยอกหยอก <laughs> อืมเดินทำ quest ดีกว่าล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 า คนไปไหนหมดวะหิวแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้วเนี่ยดูที่ตัวผมโคตรผอมเลย หายไปไหนหมดวะ เฮีย คือรู้สึกว่าตอนกินมันขึ้นอิโมจิไอ้เนี่ยนะเนี่ยอันเนี้ยมันขึ้นด้วย ไม่รู้ว่า มันบ่งบอกอะไร หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหน
เยี่ยมไปเลยเพื่อน
อืมสุดยอดไปล่ะครับสุดยอดไหม
โอเคไม่เป็นไรกดโหวตด้วยกดโหวตด้วยกดโหวตเลยไม่กดโหวตตายเน่า
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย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 
ตายเน่าผมแฝงนะ
ฆาตกรปะเนี่ยน้ำตาฆาตกรปะเนี่ย
ทุกทุก เจอเพื่อนผมนะเพื่อนผมกำลังวิ่งมาดูนะ
ก็มาดิก็อยากโดนนะครับ <laughs>
หลอกเว้นหานผ่านศึก <laughs> กด skill ไม่ทันเมื่อกี้มันยัง cooldown ไม่เสร็จ
ก็ผมตึงไงก็ผมตึงคุณเลยกดไม่ทัน
อ่า skill มันยังไม่ได้ <laughs> กดเล่นมั่วไปแล้ว <laughs> วิ่งผ่านใครกดหมดอ่ะ
โอ้ฆาตกรดักห้องไฟแน่เลยผมไม่ไปดีกว่า อ้าวกำลังคุยเล่นเลย โอ้โหเกิน ผมไม่กล้าไปเปิดห้องไฟนะเอาจริงผมอ่ะอยู่ตรงที่นี่นะมอเตอร์ล่างอ่ะแต่ผมไม่เห็นมีใครไปเปิดห้องไฟเลยฆาตกรไม่แน่ก็จอมตะกะดักอยู่อ่ะ
แดงตะกะ แดงน่าจะกินหมอไปแล้วอ่ะ เฮ้ยหมออ่ะ หมอกำลังจะลากศพส้มอ่ะ
<laughs> ผม
ตรง
ผมเนี่ยกิน
ใช่ ตรงที่แดงบอกนั่นแหละ
เออใช่ตรงที่แดงบอกนั่นแหละ
แดงกินเพื่อนคนอื่นไปหมดเลย
เฮ้ยขอร้องแหละแอปอัดคลิปอย่าเด้ง
โอเคงั้นแดงไป
ไม่ผมว่าน้ำเงินนะเพราะว่าน้ำเงินอ่ะยังไม่ตายเลยเพราะรอบเมื่อกี้ก็มีเอ้า โอเคเอาแดง ไม่คิดมากครับไม่คิดมากเอาแดงละ เรียบร้อยครับชนะหรือเปล่าผมชนะหรือเปล่า ผมชนะหรือเปล่า ผมน่าจะชนะนะชนะหรือเปล่า มาดิฆาตกรที่หนึ่งหนึ่งก็มา ไอ้เนี่ยฆาตกรด้วยสีขาว กินแม่งเลย มาดีมาดีฆาตกรไม่ได้ตึงนะ
ทำไมฆาตกรโง่วะเป็นกูโดดโทษนี่ตัดไอ้เหี้ย
<laughs> ชนะครับชนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้คือผมเล่นไปคือแบบตัวผมอ้วนเลยอ่ะคือแบบกินอิ่มเกินนะครับกินฆาตกรด้วยแล้วก็กินทหารผ่านศึกอ่ะ โอ้โหโคตรอิ่มอ่ะผมบอกเลย อิ่มมากอ่ะ มาแล้วจอมตะกะก็ใครใครหลายๆคนก็น่าจะรอผมเล่นนานแล้ว <laughs> โอเคก็มาจัดให้ละ เออก็ อาจจะอาทิตย์หนึ่งลงคลิปทีสองอาทิตย์ลงคลิปทีนะก็ทนๆหน่อยนะครับสำหรับใครที่รอดูคลิปนะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย ใครจะใกล้ปิดเทอมก็บอกคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะ <laughs> เดี๋ยวตัวรอบต่อไปผมอาจจะเล่นไวแจ็คหรือเปล่าไม่รู้นะถ้ามีเวลาฟาร์มผมอาจจะเล่นไวแจ็ค ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย